สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดรับ คิว แอนด์ เอ แล้วก็เปิดรับคำท้านะคะสองอย่างนี้นะคะ ใครอยากจะท้าก็ท้าใต้คอมเมนต์นี้ได้นะคะ โดยเฉพาะคอมเมนต์นี้เท่านั้นนะ แล้วก็ คิว แอนด์ เอ นะคะ คิว แอนด์ เอ นะคะก็เม้นใต้คอมเมนต์นี้นะคะ หรือใต้คลิปนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็จะมาบอกแค่สองอย่างนะ คิว แอนด์ เอ กับเปิดรับคำท้านะ เดี๋ยวเราจะมาบอกกันอีกทีนะ ท้าก็ท้ามาเลย หรือว่าจะเกี่ยวกับ คิว แอนด์ เอ ก็ท้ามาได้ โอเค จะถามเกี่ยวกับอะไรก็ได้ หรือว่าจะท้าเกี่ยวกับอะไรก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะคะ มาสั้นๆนะคะ เออ แล้วก็มีคนหนึ่งนะคะที่ท้าเรามานะ ใครเอ่ย เดี๋ยว ใครวะ อ๋อ ใบเตยชัน ไม่ใช่ใบเตย Channel นะคะ ใบเตย ดี ไอ วาย นะคะ เขาเปลี่ยน Channel ไปแล้วเนาะ ชื่อใบเตย D ดี ไอ วาย นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องใบเตย ดี ไอ วาย ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ ก็กดกันเยอะๆก็ยิ่งดีนะคะ แล้วก็จะได้แบบจัดกิจกรรมกันสักที เพราะว่ารอจัดกิจกรรมแบบ อื้อหือ นานแล้ว ค่ะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ก็บ๊ายบาย